ลูกโลกจำลองมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ เซนติเมตร อยากทราบว่าลูกโลกมีปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่ กำหนดค่าพายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ครับ เท่ากับ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ต่อไปเราจะมาส่วนเนื้อหาเรื่องทรงกลมครับ งั้นเรามาต่อกันที่ทรงกลมกันเลยครับ ซึ่งนี่จะเป็นเนื้อหาส่วนสุดท้ายแล้วของเรื่องพีระมิดกรวยและทรงกลมครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ ทรงกลมนั้นเป็นรูปเรขาคณิตที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปบนโลกครับ ในทางคณิตศาสตร์แล้ว ทรงกลมนั้นเป็นรูปเรขาคณิตที่มีผิวโค้งเรียบ และทุกจุดบนผิวนั้นอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากัน โดยจะเรียกระยะห่างนั้นว่ารัศมีครับ ตัวสูตรในการหาพื้นที่ผิวโค้งของทรงกลมนั้นสามารถหาได้จากสูตร สี่ พาย r กำลังสองครับ โดย r ในที่นี้มันก็คือรัศมีของทรงกลมครับ ส่วนสูตรในการหาปริมาตรของทรงกลมนั้นสามารถหาได้จากสูตร สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามครับ ซึ่ง r ในที่นี้ก็เหมือนเดิมครับ มันก็คือรัศมีของทรงกลมครับ ในเมื่อทุกคนพร้อมกันแล้ว งั้นเรามาเริ่มทำโจทย์กันเลยครับ มาเริ่มกันที่โจทย์ข้อแรกนะครับ โจทย์ข้อแรกลูกบาสเกตบอลมีรัศมี สิบสี่ เซนติเมตร จงหาปริมาตรของลูกบอล โดยข้อนี้นะครับเราจะกำหนดค่าพายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ครับ ซึ่งวิธีทำข้อนี้นั้นสามารถหาได้จากสูตรปริมาตรเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามครับ ทำการแทนค่าไปจะได้เป็น สี่ส่วนสาม คูณ สิบสี่กำลังสาม คูณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ครับ ทำการกระจาย สิบสี่กำลังสาม จะได้เป็น สี่ส่วนสาม คูณ สิบสี่ คูณ สิบสี่ คูณ สิบสี่ แล้วก็คูณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ครับ จากนั้นทำการตัดเลข เจ็ด ตัดกับ สิบสี่ เหลือ สอง ครับ เมื่อหาออกมาแล้วจะได้เป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบหก ส่วนสาม ครับ หารออกมาแล้วจะมีค่าประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดจุดหกเจ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ต่อมาโจทย์ข้อสองครับ ลูกโลกจำลองมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ เซนติเมตร อยากทราบว่าลูกโลกนี้มีปริมาตรเท่าไหร่กำหนดค่าพายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ครับ โดยวิธีทำข้อนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราจะใช้สูตรปริมาตรเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม ทำการแทนค่าเข้าไป จะได้เป็น สี่ส่วนสาม คูณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ สิบสองกำลังสาม ใส่ที่มา สิบสองกำลังสาม เนื่องจากเส้นผ่าศูนย์กลางนั้นคือ ยี่สิบสี่ หารสองก็เหลือ สิบสอง ครับ ทำการกระจาย สิบสองกำลังสาม จะได้เป็น สี่ส่วนสาม คูณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ สิบสอง คูณ สิบสอง คูณ สิบสอง ทำการตัดเลข สาม ตัดกับ สิบสอง เหลือ สี่ ครับ เมื่อคูณออกมาแล้วจะได้เป็น ห้าหมื่นหกร้อยแปดสิบแปดส่วนเจ็ด หารออกมาแล้วจะมีค่าประมาณ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ในระหว่างนี้เพื่อนๆสามารถกดหยุดคลิปและไปทำแบบทดสอบหลังเรียนก็ได้นะครับ เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code และเริ่มทำกันได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทำแบบทดสอบไว้ได้หรือเปล่าครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว งั้นไปทำโจทย์กันต่อเลยครับ โจทย์ข้อที่สาม ลูกฟุตบอลมีรัศมี สิบ เซนติเมตร จงหาพื้นที่ผิวของลูกฟุตบอล โดยข้อนี้เราจะกำหนดค่าพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ โดยสูตรในข้อนี้คือพื้นที่ผิวเท่ากับ สี่ พาย r กำลังสอง ทำการแทนค่าเข้าไปจะได้เป็น สี่ คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สิบ กำลังสองครับ จากนั้นเราจะกระจาย สิบ กำลังสอง จะได้เป็น หนึ่งร้อย ครับ ก็จะได้เป็น สี่ คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ หนึ่งร้อย หาค่าออกมาแล้วจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ตารางเซนติเมตรครับ มาต่อที่ข้อสี่นะครับ ลูกโป่งทรงกลมมีรัศมี ศูนย์จุดเจ็ด เมตร จงหาพื้นที่ผิวเพื่อหาปริมาตรฟิล์ม ขออภัยครับ ปริมาณฟิล์มยางที่ต้องใช้ โดยข้อนี้เราจะกำหนดค่าพายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ครับ ซึ่งวิธีทำข้อนี้สามารถทำได้จากสูตรพื้นที่ผิวเท่ากับ สี่ พาย r กำลังสอง ทำการแทนค่าเข้าไปจะได้เป็น สี่ คูณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ ศูนย์จุดเจ็ด กำลังสอง โดยข้อนี้เราจะแปลง ศูนย์จุดเจ็ด เป็น เจ็ดส่วนสิบ ครับ เพื่อความง่ายในการทำครับ ทำการตัดเลข เจ็ด ตัดกับ เจ็ด ยี่สิบสอง ตัดกับ สิบ เหลือ สิบเอ็ด แล้วก็เหลือ ห้า ครับ สี่ ตัดกับ สิบ เหลือ สอง แล้วก็เหลือ ห้า ครับ คูณออกมาแล้วจะได้ค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ส่วนสี่สิบห้า เมื่อหารออกมาแล้วจะมีค่าเท่ากับ หกจุดหนึ่งหก ตารางเมตรครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ กับการสอนเรื่องพีระมิดกรวยและทรงกลมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมานะครับ